เรียกว่าปาดเหงื่อกันทีเดียวนะครับสำหรับศึกอ๋อขออภัยไม่ใช่ศึกครับเป็นความสงบที่สดชื่นหลังจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติลากทั้งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กโจ๊กลากทั้งผบตรต่อศักดิ์สุขวิมลมากอดคอแถลงข่าวกับนักข่าวบอกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่เสร็จสิ้นการแถลงข่าวไม่กี่นาทีครับหรือชั่วโมงเดียวก็ได้นายกเศรษฐาทวีสินสั่งเด้งทั้งคู่เลยครับจากปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติระหว่างฝ่ายหนึ่งก็คือผบตรกับอีกฝ่ายหนึ่งก็คือรองโจ๊กปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับหลายคนก็ตั้งคำถามว่าทำไม ถึงต้องออกมาซัดกันเองมันเกิดอะไรขึ้นเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของผบตรคนต่อไปหรือเปล่าที่จะพยายามสกัดกั้นรองโจ๊กไม่ให้ขึ้นตำแหน่งนี้แต่อย่างไรก็ตามครับฟังจากปากรองโจ๊กเองเมื่อเช้าฟังจากปากผบตรเองเมื่อเช้าก็จะพบว่าไม่ได้มีความขัดแย้งใดๆเลย ไม่ขัดแย้งเลย ไอ้ที่แย้งเนี่ยไอ้ที่เห็นขัดกันเนี่ยคือกองเชียร์ของทั้งสองฝ่าย กองเชียร์ทั้งรองโจ๊กกองเชียร์ทั้งผบ.ต่อศักดิ์เชียร์ให้มาตีกันเองและที่สำคัญโซเชียลมีเดียนี่แหละนะฮะคุณนี่แหละนะฮะตัวดีเลย ไปจับรองโจ๊กกับผบ.ต่อศักดิ์มาชนกันอยู่ได้ทั้งๆที่เขาไม่มีอะไรกันเลยแต่สุดท้ายนะครับนายกสั่งเด้งทั้งคู่ครับแต่แน่นอนนะครับว่าเอกสารในการเด้งทั้งคู่เนี่ยผมก็ เอาละคุณผู้ชมการที่นายกสั่งย้ายให้ไปช่วยราชการที่ทำเนียบรัฐบาลสำนักนายกทั้งผบตรทั้งรองผบตรอันนี้เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกนะครับที่สั่งเด้ง คู่กันไปเลย แต่ว่าเราอะดูจากข่าวเราก็รู้ว่าเด้งคู่ใช่ไหมแต่รณรงค์อะจะเจาะลงไปให้ฟังว่า งานเนี้ย ดูยังไงก็ตามนะเพื่อไทยเนี่ยนายกเศรษฐาเนี่ยอุ้มรองโจ๊ก ทำไมถึงบอกว่าอุ้มรองโจ๊ก เพราะว่าเดิมเนี่ยกระแสข่าวเนี่ยมันหนาหูมากว่าถ้ามีการแจ้งข้อหารองโจ๊กเมื่อไหร่ผบตรเนี่ยอาจจะสั่งพักราชการหรือให้ออกจากราชการได้ในข้อหาพัวพันเกี่ยวกับกฎหมายการฟอกเงินกรณีของเว็บพนันมินนี่ ที่มีการพยายามขอศาลออกหมายจับและศาลไม่ให้ใช่ครับ เดิมเนี่ยถ้าไม่ย้ายผบตรผบตรอาจจะย้ายรองโจ๊กไปหน่วยงานอื่นหรือพักราชการ ก็ได้ตอนนี้นะฮะหน้าไพ่มันหมุนกลับมาที่รองโจ๊กเพราะเราต้องไม่ลืมว่ารองโจ๊กเนี่ยความสัมพันธ์แนบแน่นกับทางเพื่อไทยค่อนข้างสูงจากที่นายกเศรษฐาไปลงพื้นที่เชียงใหม่ไปพบปะคุณทักษิณรองโจ๊กก็ไปตามอารักขาไปดูความปลอดภัย ตามตำแหน่งหน้าที่กลับมาหลังจากนั้นไม่กี่วันย้ายผบตรด้วยย้ายรองโจ๊กด้วยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะย้ายกันแบบนี้เนี่ย ย้ายแต่ผบตรคนเดียวก็ได้ไม่ต้องแก้เขินแล้วมาย้ายรองโจ๊กด้วยหรอกเพราะว่า เอ่อมันดูทรงมวยกันออกอะว่าอันเนี้ยมันคือพยายามอุ้มรองโจ๊ก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการย้ายไปเนี่ยก็อาจจะมีก็มีการสั่งตั้งให้อีกคนหนึ่งเนี่ยรักษาราชการแทนแต่ผบ.รักษาการเนี่ยมันไม่เหมือนผบ.ตัวจริงครับเดี๋ยวต้องรอดูว่านายกเนี่ยจะย้ายกลับมาเมื่อไหร่ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังแล้วครับ เชียร์อ๋ออย่าเชียร์อย่าเชียร์เขายิ่งหาว่าว่าโซเชียลเนี่ยตัวดีชอบไปยุให้เขาตีกันจริงๆเรื่องนี้นะครับมันเป็นความขัดแย้งตื้นลึกหนาบางเนี่ยได้ข่าวมาจากแรกนะข่าวว่า ทางฝ่ายนึงเนี่ย ไม่บอกว่าใครแล้วกันจะพยายามไม่ให้รองโจ๊กเนี่ยอยู่แม้กระทั่งในสตชเลยโอ้โหมันไม่ใช่แค่ว่าจะไม่ให้เป็นผบตรนะแต่จะไม่ให้อยู่ในสตชเลย ในขณะเดียวกันพอผ่านมาสักประมาณ สามเดือนเอ่อสองเดือนกว่า รองโจ๊กก็เริ่มแถลงข่าวสู้กับถ้าเรามาวิเคราะห์มวยที่ชกกันตอนนี้นะครับผมว่าผบตรเนี่ยในทางสื่อเนี่ยยังสู้รองโจ๊กไม่ค่อยได้ พยายามจะคือคิดดูนะช่วงหนึ่งเนี่ย บิ๊กเต่าอ่ะ ผู้การปปปออกมาแถลงข่าวซัดรองโจ๊กตลอดแล้วก็ในระหว่างในระหว่างที่รบทัพจากศึก <laughs> รบทัพจาก จับศึกกันก็มีคำสั่งห้ามไม่ให้ทั้งคู่เนี่ยแถลงข่าวต่อมาเนี่ยพอทั้งคู่ไม่แถลงข่าวก็อย่าลืมว่าแต่ละคู่เนี่ยมีบริวารเยอะบริวารก็ออกมาซัดกันเองแต่บริวารของรองโจ๊กเนี่ย เก่งเขาซัดกับผบ.เลยเขาไม่ซัดกับคนอื่น ซึ่งอันนี้นะครับเป็นแต้มที่ผบตรเนี่ยเสียเปรียบอยู่โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าเพื่อไทยเนี่ยนะฮะ ก็อยากจะได้คนที่ตัวเองไว้ใจได้ก็คืออาจจะเป็นรองโจ๊กนี่แหละ ถ้าทิศทางแนวโน้มทางลมมาแบบนี้นะปีนี้รองโจ๊กเนี่ยน่าจะได้ขึ้นผบตรแน่นอน